การไหว้พระสวดมนต์เป็นการทำให้ผลบุญส่งผลเร็วขึ้น แต่การที่ผลบุญจะส่งผลนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมดี และบุญกุศลที่ได้ทำในอดีตและปัจจุบัน ดังนั้นผลบุญของแต่ละคนที่ได้รับจึงไม่เหมือนกัน ถ้าอยากสุขสบายในภายภาคหน้า ก็ให้ทำบุญทำทานเยอะๆ ซึ่งก็แล้วแต่อานิสงส์ของบุญแต่ละอย่างที่ได้ทำ ผลบุญจะส่งผลแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรของกรรมดีกรรมชั่ว แต่ละคน บางคนอาจจะไม่ได้ทรัพย์สินเงินทอง แต่ได้ความสุขทางใจ ปราศจากโรคภัย บางคนอาจจะได้มิตรภาพบริวารที่ดี ปัญหาต่างๆคลี่คลาย ดังนั้นจงอย่าน้อยใจในโชคชะตา อย่าโลภในผลบุญที่ได้จนเกินกำลังบุญตัวเอง คิดเสียว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดในพุทธศาสนาที่มีคำสอนให้เราลดทำกรรมชั่ว ให้สร้างแต่กรรมดี สุดท้ายนี้จากปัจจัยทั้ง4ข้อ ลองกลับไปทบทวนดูว่า เป็นเพราะปัจจัยข้อใดที่ทำให้การไหว้พระสวดมนต์ของเรายังไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น การทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ว่ายากแล้ว แต่การทำให้เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรมยากยิ่งกว่า จึงขอเป็นกำลังให้ทุกท่านปฏิบัติต่อไป เมื่อน้ำหยดบนหินทุกวัน หินมันยังกร่อน ถ้าเราอุทิศบุญให้เขาทุกวัน ทำไมเขาจะไม่ยอมให้อภัยเรา บทกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ขออำนาจบุญบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้า ได้ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาในค่ำคืนนี้ ขอฝากกุศลผลบุญผ่านน้ำอุทิศนี้ ไปกับแม่พระธรณี แม่พระคงคา น้อมอุทิศให้กับ พระคู่บ้านคู่เมือง พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ เช่น พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราช หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงปู่มั่น ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่ดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอได้โปรดเมตตาแผ่บุญบารมีมาถึงข้าพเจ้า และอุทิศบุญบารมีทั้งหมดนี้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และเทวดาใกล้ตัวของข้าพเจ้า ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้บูชาเช่น พระพิฆเนศ พระนารายณ์ ท้าวมหาพรหม พระอินทร์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ พญานาค พญายมราช นายนิรยาบาล ยักษ์ พระพิรุณ พระภูมิเจ้าที่ แม่นางกวัก กุมารทอง เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าที่มาถึงตัวแล้ว และกำลังจะมาถึงตัว ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ให้ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และโปรดช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าผ่านพ้นปัญหา ที่ข้าพเจ้ากำลังมีความทุกข์อยู่ณตอนนี้ ให้หมดให้สิ้น อย่าหลงเหลือแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า อุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบัน และอนาคตการเบื้องหน้านู้นเทิน พุทธังอนันตังธัมมังจักกะวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ การสวดมนต์คือข้อวัดอันเป็นหลักใจของชาวพุทธ เป็นบุญกิจบุญกิริยาที่ถือปฏิบัติสืบๆกันมา นับตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ถือกันว่าเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต โดยเฉพาะในส่วนของพระภิกษุสงฆ์สามเณร นักบวช นักบุญทั้งหลาย จะให้ขาดตกบกพร่องในข้อวัด กิจวัตรส่วนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าหากละเลยเพิกเฉย ก็ถือกันว่าเสื่อม ก่อให้เกิดเป็นบาปเป็นกรรม เป็นความไม่บริสุทธิ์ ให้แก่ตนเองและสถานที่อยู่อาศัย วัดวาอาราม ตลอดถึงโยมญาติมิตรที่ถวายความอุปถัมภ์ ปัจจัยสี่ อีกทั้งภูมิธรรม ภูมิปัญญา คุณงามความดีบารมีในส่วนอื่นก็เกิดขึ้นได้ยาก บทสวดแต่ละบทท่านเรียกว่าพระปริตร แปลว่าเครื่องคุ้มครองอันประเสริฐ ในบทสวดมนต์แต่ละบทนั้นประกอบไปด้วย บทพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีเป็นบทสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยก็มี และเป็นบทอวยชัยให้พรก็มี บางบทได้นำมาจากพระไตรปิฎก บางบทเป็นบทที่ท่านได้แต่งขึ้นใหม่ในภายหลังในแต่ละบท แต่ละบาท แต่ละคาถานั้น ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากพระโอษฐ์ อันประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเกิดจากสติปัญญา อันบริสุทธิ์ยิ่งของเหล่าพระอรหันตสาวก ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น ในแต่ละคนแต่ละสำนักนั้น มีการถือสวดไม่เหมือนกัน บางสำนักสวดเฉพาะภาษาบาลีก็มี สวดแบบบาลีแปลก็มี สวดเฉพาะภาษาของตนที่แปลจากภาษาบาลีก็มี ไม่มีกฎข้อบังคับ ต่างถือปฏิบัติตามความนิยม และความศรัทธาเชื่อถือ ตามความรู้ความเข้าใจ ตามมติของแต่ละบุคคลแต่ละคณะ แต่ละสำนักกันไป ไม่ถือว่าท่านผิดเราถูก ขอเพียงสวดแล้ว เกิดมรรค เกิดผล เกิดกุศล เกิดสติ เกิดสมาธิ เกิดปัญญา ไม่นำพาโทษทุกข์เบียดเบียนตนเอง และคนอื่นให้เดือดร้อน เกิดบาป เกิดกรรม ก็นับว่าเป็นเรื่องควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ส่วนการที่จะสวดหรือไม่สวด จะสวดยาวหรือจะสวดสั้น หรือจะสวดเวลาไหนบทไหนนั้น ไม่ถือว่าเป็นภาควิชาบังคับ ขึ้นอยู่ที่สติปัญญา ความถูกจริต และศรัทธาของแต่ละใจ สรุปความแล้ว การสวดมนต์นั้น มีจิตเจตจำนงวัตถุประสงค์ ท่าทีและเป้าหมาย เพื่อให้ได้ เพื่อให้สำเร็จในคุณประโยชน์ ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการสรรเสริญคุณ 2. เพื่อเป็นต้นทุนเจริญศรัทธา 3. เพื่อเป็นการแผ่จิตเมตตา 4. เพื่อเป็นการฝึกสมาธิ 5. เพื่อเป็นการอบรมขันติให้แกร่งกล้า 6. เพื่อเป็นการรักษาพระธรรม 7. เพื่อเป็นการกำจัดบาปอกุศล 8. เพื่อเป็นความมงคลแก่ชีวิต 9. เพื่อเป็นการทำจิตให้สว่างไสวเกิดปัญญา 10. เพื่อเป็นการช่วยรักษาโรคภัย 11. เพื่อเป็นเหตุให้ได้สมบัติบุญ